กูรู้แต้มมันนนท์
ใครมันจะมีอะ
กูรู้แต่ไหม
แต้มกูมารู้กันทั้งกองแล้ว
อันนี้ใครจั่วเลข
โอ้ย10ไม่ได้เลยแม่งเอ้ยรอจูเนอร์ลง10เยอะ
บึ้มบึ้มไป
เนี่ยมันก็แข่งเลย
โอ้นาน แข่งอะไรแล้วกูเลขสูง
บึ้มบึ้ม
ไหว
โอ้ อะไร
กูจะบอกว่าโอ
อะไร
้
และนี่คือ STAYgo Boardgame วันนี้เราไม่ได้หยิบเกมใหม่มาแต่วันนี้เราหยิบเกมเก่ามาเล่าใหม่ มันเป็นเกมของช่องบอร์ดเกมชื่อดังของประเทศเรานะครับผมนั่นคือเกมของช่อง Boardgame Night มันคือเกม Kongkang นะครับผมเอาจริงเกมนี้เรามีนานแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้หยิบออกมาถ่ายเลย ก็เลยอยากจะเอาเกมซีรีส์ของพี่ๆช่องเนี้ยเขามาถ่ายบ้างนะครับเผื่อพี่ๆเขาชวนเราไปเล่นด้วยบ้าง วิธีการเล่น Kongkang เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอเคยเห็นมาบ้างแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือเริ่มเกมมาเราอ่ะจะมีกล้วยอยู่หน้าตัวเองเนี่ยกล้วยลูกเล็กเนี่ยอยู่9อันหน้าตัวเองเป็นแต้มเริ่มต้นเป้าหมายของเกมก็คือเริ่มเกมมาทุกคนเนี่ยจะได้การ์ดไปคนละ5ใบเดี๋ยวแจกการ์ดให้คนละ5ใบ ทุกคนจะได้การ์ดเริ่มต้นมาคนละ5ใบเป้าหมายของเกมก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผลรวมของการ์ดทั้งหมดในมือเนี่ยมีแต้มน้อยที่สุดในวงซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวเลขตั้งแต่เลข1ถึงเลข10แล้วก็จะมีพวกการ์ด skill ต่างๆซึ่งตัวเลขเนี่ยก็จะมีคะแนนเนี่ยตามจำนวนตัวเลขของการ์ดส่วนการ์ด skill เนี่ยมีค่าทั้งหมด10แต้มทีนี้เราพยายามทิ้งการ์ดยังไงก็ได้ให้แต้มในมือของเราเนี่ยมีน้อยที่สุดเมื่อเรามั่นใจว่าเรามีแต้มน้อยที่สุดในวงนี้แล้วให้เราพูดคำว่า Kongkang เมื่อพูด Kongkang ปุ๊บทุกคนก็จะหงายการ์ดมาดูกันใครมีแต้มน้อยที่สุดก็ได้รางวัลในรอบนั้นไปแต่ในระหว่างเกมเราจะทำการทิ้งการ์ดไปเพื่อที่จะลดแต้มของเราเวลาเล่นการ์ดเนี่ยก็คือให้เราเลือกการ์ดหนึ่งใบแล้วเลือกว่าเราจะเล่นไปทางซ้ายหรือทางขวาถ้าเราเล่นทางซ้ายมันก็จะวนซ้ายทั้งเกมทางขวาก็จะวนขวาทั้งเกมอันนี้แล้วแต่ว่าคนเล่นคนแรกเขาจะวนทางไหนอ่ะพอเราลงการ์ดเสร็จปุ๊บให้ดูว่าไอ้คนต่อไปเนี่ยมาลงการ์ดที่การ์ดเหมือนกันไหมสมมติลงเป็นเลขตัวเลขถ้าเลขเหมือนกันลงได้ก็สามารถลงต่อได้เลยก็จะเรียกว่าการไหลได้คะแนนไอคนที่ลงการ์ดได้เหมือนกันเนี่ยพอไหลได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะขโมยคะแนนผมไป1คะแนนด้วยทีนี้ถ้าไหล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 ก็เลยไหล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 พอมันไหลไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือคนที่เป็นคนลงการ์ดคนแรกเนี่ยจะโดนขโมยแต้มไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติว่าไหลไม่ได้ไม่มีการ์ดที่สามารถลงได้แล้วก็ให้ทำการจั่ว1ใบแล้วก็เล่นการ์ด1ใบตามปกติทีนี้มีกฎพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นการ์ดตัวเลขเนี่ยเราสามารถใช้การ์ด2ใบบวกกันให้ได้ตัวเลขเท่ากับจำนวนของการ์ดใบก่อนหน้าได้แล้วก็มีกรณีนึงก็คือถ้าสมมติว่าเรามีการ์ด2ใบที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเลขเหมือนกันหรือ skill เหมือนกันสามารถลงพร้อมกันได้แต่ว่าคนถัดไปเนี่ยก็จะต้องลงการ์ดที่มีหน้าตาเหมือนกันหรือว่าเป็นตัวเลขเท่ากันเหมือนกันเกมนี้เราเล่นทั้งหมด3รอบรางวัลแต่ละรอบมันจะเปลี่ยนแล้วเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอย่างรอบที่1เนี่ยเราจะมีรางวัลที่1เลยนะก็คือคนที่แต้มน้อยที่สุดได้ไปเลย2หวีใหญ่ที่2ได้1หวีใหญ่แต่คนที่ได้ต่ำที่สุดเอาไปเลย1กล้วยดำซึ่งคะแนนตอนจบเกมเนี่ยจะวัดจากผลรวมของกล้วยทั้งหมดโดยที่เราจะเอากล้วยหวีเล็กไอ้กล้วยลูกเล็กอันเนี้ย3อันไปแลกเป็นกล้วยหวีใหญ่1กล้วยหวีใหญ่มีค่าเท่ากับ1คะแนนแต่1กล้วยดำมีค่าเท่ากับลบ1คะแนนดังนั้นบริหารแต้มดีๆมันอาจจะมีกรณีบางอย่างเกิดขึ้นเช่นเราอาจจะยื้อเกมกันนานมากจนมีผู้เล่น1คนการ์ดหมดมือคนนั้นถือว่าชนะไปเลยหรือถ้าเล่นจนกองจั่วหมดก็ค่อยมาหงายการ์ดดูกันว่าใครมีแต้มน้อยที่สุดแล้วค่อยมานั่งคิดคะแนนกันทีนี้มันจะมีพวกการ์ด skill ต่างๆเนี่ยมากมายในเกมเลยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบนี่มีการ์ดแลกเปลี่ยนก็คือเราจะได้เอาการ์ดของตัวเองเนี่ยไปแลกกับผู้เล่นคนอื่น1ใบ แล้วก็มีการข้ามก็คือ skip ผู้เล่น1คนเลือกเลยใครก็ได้ การ์ดแอบดูก็คือขอไปดูการ์ดของผู้เล่น1คน1ใบ การ์ดซ่อนอันเนี้ยไม่สามารถลงการ์ดใบนี้ใบเดียวได้ต้องแบบแทรกเข้าไปกับการ์ดใบอื่นด้วย การ์ดจั่วก็คือบังคับให้ผู้เล่น1คนจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็สุดท้ายคือการ์ดไหล อันเนี้ยคือสามารถที่จะใช้แบบเหมือนเป็นการ์ดฟรี ลงการ์ดอันเนี้ยปุ๊บคือแทนได้ทุกใบก็คือสามารถไหลได้เลย แต่ว่าไม่ได้ใช้ skill นะคือแค่แบบเนียนๆแถๆไหลๆไป เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้ชนะในแต่ละรอบ เกมนี้เราเล่นทั้งหมด3รอบ เป็นยังไงไปดูเลย เริ่มเกมครับผม เขาบอกว่าเกมเนี้ยคนที่เล่นคนแรกเนี่ยคือคนที่กินกล้วยมาล่าสุด โดนัทกินกล้วยยัง ชัดเลย ไอ้นนท์กินกล้วยเมื่อไหร่
กล้วยหอมเมื่อวาน
กล้วยหอมจอมซน
ใช่ครับ
ไอ้นนท์เล่นคนแรกครับ เลือกการ์ด 1 ใบหรืออาจจะมากกว่าก็ได้
หมุนไหนอ่ะหมุนทางไหนอ่ะ
แล้วเลือกว่าจะเล่นทางซ้ายหรือทางขวา
ตุ้ม
เล่นเบอร์7ไปที่ทางไม้ถ้าไม้มีเลข7หรือ2ใบที่บวกกันได้7สามารถไหลได้
ไหลไปดิ
ไหลขโมยแต้มไอ้นนท์มา1แต้ม
มา
มี6บวก1ไหลได้ เอามา
เปิดแต้มว่ะแล้วนี้ไว้ไหน
วางไว้ตรงนี้แหละ วางไว้ระหว่างผู้เล่น เป้ไหลได้โดนัทไหลได้ไหม
โอ
ไหล้ไม่ได้หยุดไหลก็ต้องจั่ว1 ใบนะครับ
ไม่ไหลไม่ไหล
ลงอะไรก็ได้
ลงอะไรก็ได้ไปหาไอ้นนท์
อ๋อมันทิศนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นที่นี้ตลอด เรายังไม่มี DLC ไง จริงๆแล้วมันจะมีพวก DLC อื่นๆอีก แต่ว่าพอดียังไม่ได้มา
โอ้ นี่ ไหลเปล่า
อันนี้ต้องลง10หรือลงซ่อน
ลง
ลงสิบ
ลง10
สิบซ่อนลงคนเดียวไม่ได้
ลงสิบ
ไหล
ไหล
ขอกล้วยครับ
อะไรนะ
ขอกล้วย
อันนี้ต้องลงสิบหรือลงไหล
นับเป็น 10
โอเคไหล
อะ
อ่ะ
ไม่มี
อ่า
วู้สุยสุย
จั่ว1ใบ
สุยสุยกุยกุยมุยมุยตุยตุย
เป้
ได้แน่
ไอ้นนท์มีการ์ดกี่ใบ
สาม
สามเหมือนกัน แทงดิแทงดิ
ไอ้นนท์จั่ว1ใบ
เอ้า แล้วเป้ต้องลงใบนี้ดิ
ไอ้เป้ถ้าเป้มีลง ถ้าเป้มีใบเนี้ย สามารถไหลได้
แล้วถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีก็ต้องจั่ว1ใบ
ก็จั่ว เฮ้ยไม้แข็งแล้ว
เลข9ครับ
โอ้โหเก้าเอามาจากไหนล่ะ
โอ้เลขเก้า
อะไร
ไม่ใช่เหรอโอ้
อะไร
โห
มันมีแต่เลขคี่อ่ะ
ไม่แต่เล็กที
แล้ว
ก็
ฉันลงอะไรก็ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ อันนี้คือแลกการ์ดตัวเอง1ใบกับ1คน
ใครก็ได้
ใครก็ได้ สามารถเอาไพ่แบบเลขเยอะๆไปยัดมือคนได้คนหนึ่งเลย ถามก่อนว่าแลกใคร
แลกนนแลกนน
อ่า
แลกนนท์โดนัทหยิบการ์ดไอ้นนท์มาใบหนึ่งสุ่มมา แล้วก็เอาใบ1ใบไปให้เขาทีนี้ไอ้นนท์ถ้า
ไม่อย่าบอกว่าใบเดียวกันนะ
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ไอ้นนท์ถ้ามีสีแดงไหลได้
หน่อยนึง
แต่ถ้าไม่มีต้องจั่ว1ใบ
หน่อยหนึ่งหน่อย
ฮะ
6
หก
อ๋อ ฮะ
เออเย่เย่เย่กล้วยกล้วย
ไม่มี
เฮ้ย
เป้9
โอ้โห
เอาไหลได้
เอา
อันนั้นหกหรือเปล่า
เก้าเก้า
โอ้ งั้นก็ได้
เอาโดนไหลอีกแล้ว อย่า
เก่งว่ะ
หยุด
ก็ได้ก็ได้
เอาไม่เล่นเหรอ
ว้า
ไม่เล่นก็ได้
เฮ้ยอะไรวะ
ที่มันเหลือกันน้อยแล้วไม่กล้าแข่งบนมือมันเลขสูงอ่ะ
ลงมา
อุ๊ยไว้ว่าฉันมีโอกาสเจอแน่
มึงก็ลองดูดิ
เอาดิ
อยากรู้ก็ลองดู
ไอ้นนท์เปิดมาไอ้นนท์ลองดู
แค่หนึ่งเหรอ
อืม
ยากนะ
อืม
อ๋อลงการ์ดน้อยเพื่อให้คนอื่นบังคับจั่ว
ไม่มีก็จั่ว
เออมีไหม
ไม่มีอ่ะ
เออแม่งลงบวกกันอีกเหี้ยไม่รู้
เฮ้ย ทำไมมันลงหนึ่งวะถือการ์ดตั้งเยอะอะ
เดี๋ยวนะ
กูก็ไม่รู้
เอาก็ให้คนไม่ได้ไง
ห้ามเล่นเหรอ
กู
ห้ามเล่น
ห้ามฉันโดน skip
อืม
เป้ถ้าเป้มี skip เป้ลงได้ไหลได้แต่ถ้าไม่มีต้องจั่ว
มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
ไม่มีใคร
มึงแผนไหนเนี่ย
ทิ้งคองเลยเหรอ
ฉัน
เนี่ย
จะทำ
อ๋อ
ต้องทำอะไรเธอตัวเอง
แต่คอง
ทำอะไรเธอ
นั่นแหละฉันรอเธอลงแล้วฉันต้อง
เอ้ยเขาขู่หรือเปล่า
เขาขู่แล้วเนี่ย
เออให้เขา skip ไป
แข่งก่อนแข่งก่อนอ่ะ
เอ้าอยากดูซะแล้ว
ขอดูหน่อยงั้นอ่ะ
ใบไหน
มันมีสองใบง่ะ
ดูเสร็จแล้วปุ๊บเป้สามารถให้ข้อมูลเพื่อนได้แต่จริงหรือไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งน้อยไหม
น้อยไหมน้อยไหม
ต่ำกว่าห้า
ต่ำกว่า 5
ต่ำกว่าห้า
โอ้สบาย
โดนัท เอาไหม
คองแข่งอะ เอาเลย
จะแข่งไหม
พูดของแข็งนะ
แข่ง คองแข่ง
เอ
อ่า
ออ่ะทุกคนหงายการ์ดครับ
ไอ้ไม้ชนะเนี่ย
มามี
13
สามชนะที่ไหนเรา
13กูมี10
เฮ้ย
20
19
หก
นี่ไงได้เขาได้เขาได้
เอาว่า
เย้
อ่ะ
เอ้ากูไม่ได้ดิกูอยู่ที่สาม
มีคนประกาศของแข่งนะอันดับแรกเลยคือโดนัทมีแต้มอยู่6โดนัทเป็นผู้ชนะเอาไปเลยครับ2หวีใหญ่
อืม เย
สองไม่ใหญ่เอ้อ
อ่ะเอาที่2ก่อนกูมี10แต้มกูได้1หวีใหญ่
เออ เฮ้ยกูรอดกูรอด
แล้วก็ที่โหลนะครับเป้มีเท่าไหร่นะ
อ่า 20
อ่ะเอาไปเลยครับ1หวี
รอดเฉียดฉิวอะ
1 กล้วยดำ
เดี๋ยวเลย
ไอ้โนเท่าไหร่นะ 19 19
19
อันนี้-1 ปะ
20 ลบ 1อ่ะเมื่อกี้เป้รับกล้วยดำไปเป้จะได้เป็นคนเริ่มเล่นในรอบที่2
โอ้ยชิวๆ อันนี้เลือกหมุนทางไหนก็ได้ใช่ปะ
ทางไหนก็ได้
แล้วแต่เป้เลยจะหมุนตามเดิมหรือว่าจะหมุนย้อนกลับก็ได้อันนี้แล้วแต่
ลองเปลี่ยนทาง
เปลี่ยน position นะครับ
โอ้โหเบอร์ 10 เดี๋ยวนะ
เอา8บวก2เป็น10ไหล
เอาไหลอ้าว ไปบทสอบเป็น10
ไหลมา
เฮ้ย
เฮ้ยเขา
ไหลมา
ไม่มีไม่มีผมไม่มี
เนียนลง2 ใบ เอาจบดี
อ๋อจบเลยจบเลย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
โดนัทเอ้ย
โดนข้ามโดนัท
อุ้ยดี
เฮ้ยมึงเลือกใครก็ได้นะเอาจริงแล้วอะ
เออยิงได้ก็ได้
เหรอ
ไม่ดีแล้วเอาฉันนี่แหละ
มึงเลือกใครก็ได้
จูเนอร์ข้ามโดนจูเนอร์ข้ามโดนไม่เอาข้ามจูเนอร์
เธอข้ามฉันแล้ว
แล้วไอ้โดดต้อง10ใช่ไหม
อืมใช่ไหม
ไม่อันนี้ไอโดต้องเป็นใบนั้นต้องเป็นใบ
ไม่ใช่
skip
อ๋อ
อ่าโอเคข้ามจูเนอร์จูเนอร์ข้ามไป
ถ้ามี skip อะไรได้ ตอนนี้ฉันโดนข้ามแล้วโดนัทถ้าเธอมีใบนั้นน่ะเธอลงต่อได้เลย
ชนะแล้ว มีหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีจั่ว
ไม่มีก็ต้องจั่ว ดูมันทำหน้า
ลงได้สองใบใช่ปะ
ถ้าเหมือนกันนะ
ถ้าเหมือนกันลงนะ
อ่ะ
ทางนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยแล้วมันหนึ่งสองใบอ่ะ
เชื่อแล้วกู
มันได้แต่เธอต้องมีหนึ่งสองใบ
อันนี้ถือเป็นเลขหนึ่งโชคดีที่กูโดน
ต้องจัวไปแล้วแหละ
skip แล้วไม่งั้นกูจั่วแล้ว
เออ
เลขซ้ำกันได้ถูกไหม
ได้
โอ้ไม่รู้เมื่อกี้จะได้ใส่ตาสองตาเลยไม่รู้
เท่าไหร่อ่ะเจ็ด
เจ็ด
อ๋อ
ไม่ถึงฉันหรอก
ไปไหลไป ไม่เป็นไร
โอเคอาจจะ
อ่ะไปไหลไป
ไปไหน
เอ๊ะ
เอาอีเป้โดนขโมยแต้มเรื่อยๆเลย
อ๋อ
เอ้าเป้7 2อันนะ
ไม่ก็คือ 7 มัน
ก็เป็นถือว่าเป็นเจ็ดแค่ทิ้ง
เจ็ด
ไม่มี
ไพ่
ไม่มีสี่
14 ไม่มี14 โดนัท
วายได้5 2มาเลย
วายเป้ถ้าเป้มี7เป้ลงต่อได้
แล้วเป้ก็ขโมยกล้วยตัวเอง
กลัวเลย
เออ
ไม่ขโมยแล้วกัน
อะจั่ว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 
แล้วต้องลงใหม่เหรอ
ก็ต้องลงใหม่อยู่ดียังไงต้องลงไพ่ทุกตา
เฮ้ย
10
มันต้องแข่งก่อนลงหรือว่า
แข่งก่อนลง จั่วครับไม่มี
แล้วถ้ากูหมดมือ
ถ้าหมดมือมึงชนะเลย
ชนะ
เฮ้ย
กูยังไม่ได้ลง
อ๋อ
เธอเป็นคนเริ่มไง
อะไร
เฮ้ยมามี8 กับ 2
ไอ้มาไม่แปลกับสองทุกคน
เธอจั่วเธอลง
เออกูจั่วก่อนไง
กูนึกว่าจูเนอร์มันโดนข้ามลืมไป
ไอ้มั่ว
แปดกับสองแปดกับสอง
เธอลงห้าเลยลงห้า
อ่ะอ่ะ
ไม่แลกมึงหรอก
โอ
อย่างแรกเหรอ
้
แลกไก่นนท์ดีกว่า
แรกฉัน
ไอ้โดนมือน้อย
เอามาหนึ่งใบ
ปึ๊บเลขสิบ
กูว่ากูได้เยอะกว่าเดิมแน่เลย
ไม่
เออ
มึง
เยอะไม่เยอะ
ลองดู
เอานี้ไป
ไม่เยอะไม่เยอะ
เลขสิบ
โอเคน้อยลง
อ่ะกูไม่มีเลขดิกูต้องจวด
โอ้ยไม้โป๊ะ
แปดแปดแปด เอาไป
เฮ้ย
แปดสองใบใช่ไหม
อืม
เฮ้ย มึงไม่ต้องมีหรอกมึงจดซะ
กูรู้แต้มมันนนท์
ใครมันจะมีอะ
ก็รู้แต่ไอ้ไม้
แม่กูมารู้กันทั้งกองแล้ว
จะให้ใครจั่วให้ไม้จั่วไปให้นนท์จั่วก็ได้ปะ
ให้นนท์ดินนท์น้อยกว่า
ไอ้ไม้แต้มสอง
กูมีสองใบ
โอ้ยเครียดแล้ว
แต่นนท์มีใบเดียว
ไอ้ไม้นนท์ใบเดียว
แต่นนท์แต้มเยอะ
เออ
เบอร์เริ่มอ่ะ อ่ะมามาเออมา
10 เอง
ไม่เอานั้นเอา
มามา
เอา
วางไว้ที่เดิมวางไว้ที่เดิม
เอาวางนี่วางนี่เออ
เออ
นู่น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 
ไม่ใช่ฝั่งนี้ เป้มีบวกไหมไม่มีก็ต้องจั่ว
ไม่มี เหลือเลข
กดสิบไม่ได้เลยแม่งเอ้ยแม่งรอจูเนอร์ลงสิบไปเยอะหมู
บึ้มบึ้ม
เนี่ยมันก็แข่งเลย
นะ แข่งอะไรแล้วกูเลขสูง
บึ้มบึ้ม
ไหว
ไหวเหรอ
เป้
ไหว
อะไร
เยอะไป
เท่าไหร่อ่ะ
มันก็มีแต่บึ้มบึ้มมาในมืออะ
9
อ่ะไม่
อย่าพึ่ง
อ๋อยัง
ไม่กูกลัวโดนัทอะ
ฉันต้องจั่วหรือแข่งก่อนวะ
ต้องแข่งก่อน
ต้องแข่งก่อน
โอ้นะมีเยอะได้แล้วว่ะเสียวว่ะอ่ะจัวกัน
เดี๋ยวกูเองกูเอง
มึงเหรอ
กูเองกูเอง
นี่ข้ามโดนัทไป
ครับ skip โดนัทครับโดนัทตาหน้าไม่ได้เล่น
ทำอะไร
ก็คือไม่มีสิทธิ์ของแข่ง
ได้มาก
อ้าวอ๋อเออว่ะมึงต้องนั่นนี่ว่ะ ใคร
แลกมือใครกับใคร
อุ้ย
แม่แน่
อุ้ยอุ้ยแรงท่
แรงแล้ว
เอา
าดีแรงท่าดีแรง
อ่ะให้เลือกอ่ะ
เอาไปดิไปเอาไปดิไป
ไม่เลือกถูกอ่ะ
ใช่เหรอ
ตาเป้ตาเป้
โดนัทโดน skip นะก็เข้าตาเป้เลยทีนี้สิ่งที่นนท์ใช้คือสีแดงถ้าเป้มีสีแดงเป้ไหลได้
No
ไม่มี skill เลยขึ้นมืออะ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
ไม่น่าออกตัวเลย
ขอดูหน่อย
ดูใครอ่ะ
อะไรชี้อะไร
ใช่ได้นางจะชนะแหละนางเอาไพ่ฉันไป
โอ้โหเหลือตั้งแต่มันเริ่มตัวมันเริ่ม
เป้ใช้ดูสีเหลืองดูใคร
ดูโด
อย่ามีชี้มีชี้ด้วย
มีเรื่อง
ไม่
ชี้นำซื้อเสียงซื้อเสียง
มีชี้นำ
ชี้ให้ดู
นางหยิบเอง
มีชี้นำด้วย
เอาไปเลยเบิ่มเบิ่ม
ทำไมกูถึงมีเยอะจังเลยอ่ะ
ตัวอะไรวะ
บ่มจริง
เจนเนอร์
ไป
คือเรือ
ไม่มีเหลือง
เดี๋ยวลง
ไม่มีสีเลย
ไอ้เหี้ยเหลืองเพิ่งมา
ดูอีกแยะดูใครอ่ะ
ดูขี้ดูยิบหาย อยากดูมักก็ดูไปเลย
อ่ะไม่มีจั่ว
ไอ้เป้มีเลขคล้ายๆเลข9
โอ้
ทำไมนนท์มันดวงดี
อ่ะนนท์
แทง
ไม่ให้
ก็เปิดมาเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
เจ็ด
10
7
ฉันเกือบชนะแล้วเธอเอาไพ่ฉันไป11 12
7
โอ้โห
ไอ้นนท์ได้ที่1ไอ้ไม้ได้ที่ 2 เพราะไอ้นนท์เป็นคนประกาศแต่ว่าที่โหลยังคงเป็นที่โหลอยู่
ไอ้นนท์ได้ เออเออที่สอง อืม
โอเ
อ่ากูก็มา
ก็คือไอ้นนท์ได้2หวีใหญ่
ค สาม
สาม
3เลยเหรอโอ้ย
ด่าน
เออ
รอบ2 3
สองวันสอง
ไอ้ไม้เท่าไหร่
ได้หวีเดียว
1หวีใหญ่เป้ได้
มือเหี่ยว
ไอ้เป้อีกแล้วเหรอ
1 1ดำ
เฮ้ยวันหลังก็บอกก่อนดิว่าอยู่ที่โล
ก็อยู่ที่โหลตลอดนั่นแหละ
เออ
เริ่มรอบที่3ครับตะกี้เป้ได้น้อยสุดรอบเมื่อกี้เป้ก็ได้เล่นคนแรกเหมือนเดิม โอ้เปิด10เลยเหรอ
อะไรวะน่ะ
ไม่เคยได้เลขน้อยค่ะ
บวกเลขได้ไหมอ๋อนี่คือบวกเลขอยู่ติ๊กตอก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 
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่เอา
แล้วฉันลงอะไรได้
ให้จนให้
อะไร
อะไรก็ได้
จั่ว
ก็ได้
อะไรก็ได้ อะไรอ่ะ 9
เก้า
เก้า
เอามากล้วยเอากล้วยมาเลยนะ
ไหลครับ
เก้าเก้า
ไม่อ่ะ
ไหล
เก
ลงใหม่ได้
ไหล
ลงให้ม่
า
ไปกล้วยเลยนะเอาไปก
ได้ไหม
<laughs> มันไหลไปนู่นแล้ว
ล้วยเลย
ไหลป่ะจูเนอร์
6บวก3เป็น9
โอ้
ไหล
ไหล
โหเอากล้วยไปนู่นเลยเอากล้วยไป
ไหลไหลทีไหลที
โอ
นู่นเลย
้
ดีมาก
โอ้โหเป้ไม่ไหลอะเขาอะเขาไหล
เดี๋ยวเพิ่เดี๋ยว
ไหล
ไปหมดอะ
เพิ่
ไหลไอ้นนท์จัว
เอ้า
เอา
โดนแล้วโดนแล้ว
เอา
เอา
จั่วสิ โดนัทมีสีฟ้าไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีจัว
ก็ต้องจั่ว
ได
หรือประกาศของแข็งเล้ยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง
โอ้
เดี๋ยวประกาศเลย
มือมีเกิน 20อะตอนเนี้ย
จบไป
หยุดก่อน
สอง
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมฉันลง
อ๋อเลข2
แต่ต้องมีสองใบเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใบเดียวใบเดียวสองใบเดียว
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นขอแค่เป็นเลข2 แต่ว่าเธอกำจัดการได้2ใบเลยไงเธอกำจัดได้4แต้มนะแต่คนอื่นต้อง
ไอ้นนท์
ไอโดนัทจัว
เล่นเลข2
โอ้โห
อ้าวแลกกันไปนี่
แล้วมันเป็นอะไรเนี้ย
ไม่ได้แลกไอ้เป้มันให้จั่วแต่ไอ้เป้มันไม่มีคะแนน
อ๋อเป้ให้จั่ว
ฉันจั่วฉันจั่ว
ดู
มาเลขอะไรมา
เอาเลยอะแปดอะ
ไอ้เหี้ยเยอะไป
โอ้ยแปดเลยเหรอ
เอา
เฮ้ย8เพิ่งมาแต่ว่าลง8พร้อมการ์ดแอบ
อ่า เอาว่ะเขา
เขาอีขี้แอบว่ะไอ้ไม้
เป้สู้เขา
เอาอะไรมาสู้
มึงแข่งได้แล้วมึง
แข่งเฮียแล้วอูการพิเศษเต็มมือ
ทิ้งสามใบได้ปะ
มึงแข่งได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ได้แค่2ใบ
การพิเศษกูเต็มมือเลย
อันนี้อะไรวะ
แลก1ใบกับ1คน
แรกผมก็ได้
อ๋อไม่ใช่
เอาไปเดี๋ยวเต็มเลยแหละ
ผมยอม ผมให้เลยอะผมยื่นเลยอะ
จริงๆจริงๆก็ไม่ได้อยากจะแลกหรอก
<laughs> อยากให้เลยอะ
ก็เอาอันเยอะๆไปให้คนอื่นไงหรือเอา skill ไปให้คนอื่นก็ได้เพราะ skill มันมีค่า10แต้ม
มันไม่มีไง มันมีกี่ใบอ่ะ
ห้า
โอ้โห
ห้าเลยเหรอใครมีใบน้อยสุดอ่ะอยาก
จะมี2 ใบ
ใบน้อย
เนี่ยเนี่ย
สิบสิบปะเนี่ย
เฮ้ยถ้า10 10มันชนะแล้ว
ไม่ชนะ
เอามันเลขน้อย
อะไรไม่รู้
มันจะบอกว่ามันเลขน้อย แค่อยากใช้อันนี้
ไอ้ปี้ จากหลักเดียวขึ้นไป2หลักเลย
นนท์ไม่น่าชม
ทำไมตานี้เขาขยันเล่นการพิเศษกัน
คนมีกี่ใบวะ
ว้าย ฉันลงอะไรก็ได้ใช่ปะ
ได้จ้า
นี่
อะไรอ่ะเอาสีแดงเหมือนกัน
นนท์
โอ้เอาไปเลยอยากได้ใบไหนเอาไปเลยเอาไปทั้งมือเลยก็ได้
ไม่ดีเลยเหรอ
การดี
อุ้ย
กาสกิล
เลิกอยู่นะ
ไม่มีแดงก็ต้องจั่ว
โอ้ทำไมเต็มมือเลยวะตาเนี้ย
เจ็บ
ต้องมีว่ะได้จูเนอร์ไหล
สาย
มีนะมีนะ
มีป่ะไหลป่ะ
มีเลยมี
มีคนละกี่ใบ
เธอต้องมีไงเธอจะได้เงินเขาไป
สี่
สาม
จะแข่งเหรอ
ไม่แข่งเหรอ
เชี่ยดีปะวะ
แน่ใจ
แข็งดิแข็งแข็งแข็งชอบชอบ
แข่งมา
คือกูเหลือ2ใบไงแล้ว
เออ
อ่ะลองดูลองดู
คือถ้ากูจั่วมัน
อ่ะลองดูลองดู
ไม่คือกูไม่ชนะกูก็แพ้เลยอะ
เออใช่ไม่ชนะมึงแพ้เลยสอง
แพ้แน่
Kongkang
เออไอ้สัตว์
ดูดิไอ้เหี้ยเต็ม
แพ้แน่
มี
ไม้เต็มมือเลย
กูมี
28อ่ะ
9แต้ม
25
หก
เฮ้ย
เรียบร้อย
เก่งอ่ะ
โอ้ย เป้เก่งมากกู28
10
20 32
ไม่ต้องห่วง
19
ถ้าโดนัทเยอะสุดใช่ปะแต่ว่าโดนัทอ่ะไม่ได้ได้2อันดำเพราะว่าฉันเป็นคน Kongkang แล้วฉันพลาดฉันจะได้2ดำแทน
มึงโชคดีมาก
เฮียกูมั่นใจมากเลยเมื่อกี้จบ3 รอบครับคิดคะแนนครับ
3 เท่ากับ1 ใช่ปะ
5 คะแนนฮะ
จริงๆนับง่ายๆคือ3เท่ากับ1ก็ได้
เฮียจะเศษอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เศษไม่นับ
โอ้ยไม่มึงลงทำไมตายเมื่อกี้
ไม่เศษอะเศษไว้นี่ถ้าแต้มเท่ากันอะค่อยนับเศษ
เหี้ยโดน เจ็ด
หก
ฉันเจ็ด
โอ้ยเอาไปเถอะ
1 2
เฮ้ยชนะเฉยเลยว่ะ
ทำไมวะมันหก
3 4แต้มนะแต่ว่าลบ2เหลือ2แต้มโดนัทมี4คะแนนเป้มี1 2 3 4 5 ลบ2 เหลือ3ไมค์มี
3 ลบ 2
เจ็ด
1 2 3 4 5 6 7
ห้า
เรามี5ไมค์ชนะครับ
เย้
เนี่ยถ้ากูเอามามันก็จะเท่ากัน
เออใช่เสมอ
เออ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Kongkang เกมเล่นง่ายๆเล่นซ้ำได้หลายรอบนะครับก็จริงๆแล้ว
อืม
max สุดอะมันเล่นได้6คนวันนี้เราเล่นกัน5คนหรือถ้าอยากเล่นมากกว่านี้ก็ซื้อ2กล่องมารวมกันได้
จริงเหรอครับ
หรอ
ครับก็อยากเล่นก็ adapt เอาเพราะสุดท้ายแล้วมันคือเกมของเราเราอยากเล่นคนเยอะๆเราก็ซื้อหลายๆกล่องมารวมกันเพราะมันเป็นเกมของช่อง
เกมของ บอร์ดเกมไนท์
บอร์ดเกมไนท์จริงๆแล้วจะบอกว่าภาคนี้จริงๆมันมีภาคเสริมอีกก็คือมันจะมีพวกแบบตัวละคร DLC เพิ่มเติมซึ่งไอตัวพวกนี้จะได้จากพวกแบบอีเวนท์ที่ของช่อง Boardgame Night เขาไปออกกันใครอยากได้ก็ไปตามล่าซื้อเอาได้จริงแล้วเกมของพี่ Boardgame Night เนี่ยเขามีหลายเกมเลยแล้วก็แบบพวกเกมใหม่ๆเขาออกมาเรื่อยๆก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราอาจจะหยิบมาทดลองเล่นกันดูอีกหลายๆเกมนะครับก็สำหรับคลิปนี้เกม Kongkang ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใช่จะชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คิดยังไงคอมเมนต์ลงด้านล่างอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
8ด้วย
แย่ว่ะ
แล้วจบกันไปแล้วนะครับกับเกม Kongkang
อะไรก็เกิดขึ้นได้จูเนอร์
เออ
นี่เมื่อกี้มั่นใจมาก อ่ะมา
เฮ้ย จริงๆ9ไม่ควรมั่นใจนะ
จริง
ไม่ก็เห็นโทนึงเขาถือหลายใบไงเป้อาจจะ
อืม
เออเจ็ดยังเกือบแตกเลย
คือ
เออเจ็บเกือบแตก
ไม่คือเมื่อกี้คิดว่าเป้อย่างน้อยมี skill สักใบหนึ่งก็คือถ้าคำนวณว่าเป้มี skill หนึ่งใบอ่ะอย่างน้อยคือมากกว่า10แน่ๆ แล้วก็ไอ้ไมค์มันยังดูเยอะอยู่อะไรเงี้ยเข้าที่วิเคราะห์เอาเมื่อกี้
เออ ไม่อยากเล่น skill อยากเก็บไว้อยากเก็บไว้ไหลแต่มันไม่มีใครใช้เลย
นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ไม่มี skill ให้ใช้